สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KB Auto Review ช่องที่มุ่งมั่นนำเสนอเรื่องราว รีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะและยุทโธปกรณ์ทางการทหารรุ่นใหม่ๆ รวมไปถึงการอัปเดตเทคโนโลยีที่น่าสนใจจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์ทหาร AW หนึ่งร้อยสามสิบเก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกพัฒนามาเพื่อรองรับภารกิจหลากหลายรูปแบบและเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เดิมทีเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกออกแบบมาใช้งานทั้งในภาคพลเรือนและทางการทหาร มีชื่อเสียงโดดเด่นในด้านความน่าเชื่อถือ ความคล่องตัวและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย แต่สำหรับเวอร์ชั่นทหารปี สองพันยี่สิบหก นี้ถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่เพิ่มขีดความสามารถให้สอดคล้องกับสนามรบยุคใหม่ ด้านเครื่องยนต์ AW หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากขึ้นรองรับการบินในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนจัดบริเวณภูเขาสูงหรือพื้นที่อากาศหนาวเย็นเครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดเชื้อเพลิงและลดเสียงรบกวน ทำให้เหมาะสมกับการปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ที่ต้องการความเงียบและการพรางตัว ระบบใบพัดหลักและใบพัดท้ายได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมและความเสถียร ในส่วนของระบบอาวุธ AW หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เวอร์ชันทหารสามารถติดตั้งปืนกลหนักด้านข้างได้ รวมถึงติดตั้งจรวดอากาศสู่พื้นและระบบอาวุธปล่อยนำวิถีที่ทันสมัย ซึ่งช่วยให้สามารถโจมตีได้ทั้งระยะใกล้และไกลตามความต้องการของภารกิจ ความยืดหยุ่นในการติดตั้งอาวุธทำให้ AW หนึ่งร้อยสามสิบเก้า รองรับทั้งภารกิจโจมตีเชิงรุกการสนับสนุนกำลังภาคพื้นและการคุ้มกันหน่วยรบ โครงสร้างและเกราะป้องกันของ AW หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบหก ใช้วัสดุผสมที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ช่วยเพิ่มการป้องกันการโจมตีจากปืนเล็ก ปืนกลหนักและแรงระเบิดจากกับระเบิด ระบบป้องกันตนเองอิเล็กทรอนิกส์ เช่นระบบตรวจจับขีปนาวุธและการปล่อยแฟลร์เพื่อหลบหลีกการโจมตี ถูกติดตั้งเพื่อเพิ่มโอกาสรอดในการเผชิญหน้ากับภัยคุกคาม ห้องนักบินถูกออกแบบใหม่ใช้ระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบมีหน้าจอมัลติฟังก์ชันที่แสดงข้อมูลสำคัญ ระบบนำทางด้วยดาวเทียมและระบบสื่อสารทันสมัยที่สามารถเชื่อมโยงกับกองบัญชาการหรือหน่วยภาคพื้นดินได้ตลอดเวลา เทคโนโลยี Fly by Wire ที่ติดตั้งใน AW หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ช่วยให้การควบคุมเครื่องทำได้ง่ายขึ้น ลดภาระของนักบินและเพิ่มความปลอดภัยในการบิน ห้องโดยสารของ AW หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบหก มีความจุที่สามารถบรรทุกกำลังพลได้มากถึง สิบห้า นายพร้อมอาวุธและอุปกรณ์ครบชุด หรือสามารถดัดแปลงเป็นห้องสำหรับการลำเลียงผู้บาดเจ็บได้เช่นกัน ความยืดหยุ่นขององค์การจัดสรรพื้นที่ในห้องโดยสารทำให้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้สามารถตอบสนองต่อภารกิจที่หลากหลายได้อย่างลงตัว สมรรถนะการบินของ AW139 ถือว่ายอดเยี่ยมความเร็วสูงสุดสามารถทำได้มากกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร และยังสามารถบินต่อเนื่องได้นานหลายชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงใหม่ ความสามารถในการขึ้นลงในพื้นที่จำกัดถือเป็นจุดแข็งสำคัญที่ทำให้ AW หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ใช้งานได้ทั้งในเมืองพื้นที่ภูเขาหรือในทะเล ระบบควบคุมและนำร่องของ AW หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ได้รับการพัฒนาให้รองรับภารกิจในทุกสภาพอากาศและทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ระบบเรดาร์และอินฟราเรดช่วยให้นักบินสามารถตรวจจับเป้าหมายหรืออุปสรรคได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย ด้านการบำรุงรักษา AW หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบหก มีระบบตรวจสอบเครื่องยนต์และส่วนประกอบสำคัญแบบอัตโนมัติที่ช่วยให้การซ่อมบำรุงทำได้รวดเร็ว ลดเวลาในการหยุดปฏิบัติการและทำให้เครื่องพร้อมใช้งานในสนามรบตลอดเวลา อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ได้ถูกพิสูจน์แล้วในหลายประเทศทั่วโลกว่ามีความน่าเชื่อถือและสมรรถนะสูง การอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบหก นี้ยิ่งทำให้มันเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ทหารที่มีความครบเครื่อง ทั้งการโจมตีการลำเลียง และการกู้ภัยสามารถรองรับความท้าทายของสนามรบสมัยใหม่ได้อย่างแท้จริง อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า Military Helicopter รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงแค่เฮลิคอปเตอร์ธรรมดา แต่เป็นทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ที่เสริมกำลังให้กับกองทัพและสามารถสร้างความได้เปรียบในสนามรบ หากคุณชื่นชอบข้อมูลรีวิวเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง KB Auto Review เพื่อรับชมเนื้อหาที่น่าสนใจและอัปเดตต่อไปครับ